ผู้จัดการคะ
มีอะไรอัน ผมกำลังสัมภาษณ์น้องเขาอยู่มีอะไรก็ว่ามา
เออคือว่า ฉันเอาเอกสารของคนที่มาสมัครงานอีกสองคนมาให้ค่ะ
เอามา เดี๋ยวคุณบอกน้องเขานั่งรอข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวผมเสร็จแล้วเนี่ยผมจะออกไป
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไร ก็ไม่ต้องเข้ามานะ เดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมออกไปเอง
ค่ะ พาเมล่า ผู้จัดการเก็บแต้มอีกแล้วแก
เน่ยายอัน เช้ามาแกก็สารแหน่เรื่องชาวบ้านเลยนะ
ก็มันจริงนี่ เมื่อกี้ฉันเอาเอกสารไปส่งให้ผู้จัดการ แล้วฉันก็เห็นผู้จัดการเนี่ยเอามือล้วงใต้กระโปรงผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นต้องเอาตัวคนแรกแน่เลย
ยายอันสรุปแกมาทำงาน หรือว่ามันเป็นนักข่าวกันแน่ คิดแทนเขาไปสักเรื่อง จะว่าไป มันก็เป็นอย่างที่แกพูดนั่นแหละ ดูก็รู้ผู้จัดการอะเจ้าชู้
<coughs> นี่ ผมให้พวกคุณมานั่งทำงาน ไม่ใช่มานั่งนินทากันแบบนี้ คนต่อไปเชิญ
อืมเป็นไงล่ะ เกือบไปแล้ว นินทานี่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะเกือบสวยแล้วไหมล่ะ ไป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 เรียกคนอื่นได้แล้ว
เออเออ
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานเหรอคะ
ค่ะ
เอ่อ <laughs> ไม่ทราบว่ามาสมัครตำแหน่งอะไรเหรอคะ
ดีไซเนอร์ค่ะ
หืม เอ่อ <laughs> ฉันเนี่ยก็มาสมัครงานเหมือนกันค่ะ ตั้งใจจะมาสมัครตำแหน่งผู้จัดการ แต่ว่า ตำแหน่งมันไม่ว่างอะค่ะ ฉันก็เลยจะมาสมัครตำแหน่งเลขาแทน เออ แล้ว ตำแหน่งดีไซเนอร์เนี่ย ไม่ทราบว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเหรอคะ <laughs> ฉันฉันชอบอะค่ะ มันเท่ดี สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่อยากสวัสดี อ๋อนี่ พวกเธอสองคนอ่ะก็เตรียมใจไว้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าคนที่จะได้ทำงานที่นี่อ่ะก็คือฉัน
อ้าว ทำไมเหรอคะ นี่ ฉันแต่งตัวไม่สุภาพเหรอคะ หรือว่า ฉันมีคุณสมบัติไม่เพียงพอ ฉันก็ว่าฉันเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วนะคะ ฉันเนี่ยไปสมัครมาตั้งหลายที่แล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีที่ไหนตอบกลับฉันมาเลยค่ะ
เชิญคนต่อไปค่ะ
ฉันมาสมัครตำแหน่งดีไซเนอร์แล้วก็ costume ค่ะ ฉันชอบอะไรแบบแฟชั่น การแต่งตัว การสร้างสรรค์ ฉันชอบมากเลยค่ะ
อืม คุณหมายครับ ประวัติการทำงานของคุณเนี่ย ดีมากเลยนะครับ น่าสนใจมากครับ ผมขอถามคุณหน่อยครับ คุณลาออกจากที่ทำงานเก่าเพราะอะไรครับ
อืม ฉันคิดว่าที่ฉันลาออกจากที่ทำงานเก่าเนี่ย เพราะฉันรู้สึกว่า มันไม่มีความท้าทายเลยค่ะ ฉันอาจจะหมด passion แล้วด้วย ฉันอยากจะเจองานที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากจะตะเกียกตะกายในการทำงานให้มากกว่านี้ <sighs> โดยส่วนตัวของฉันเนี่ย ฉันเป็นคนที่ค่อนข้างขยันทำงานอยู่แล้วค่ะ ก็เลยอยากจะลองมาสมัครงานที่นี่ดู คนเราทำงานกี่ชั่วโมง และเข้างานกี่โมงคะ
แปดชั่วโมง เข้างานแปดโมงไง
ฉันเข้างานตีห้าค่ะ
แล้ว คุณเลิกงานกี่โมงครับ
ฉันเลิกงานตีสามค่ะ นอนแค่สองสามชั่วโมงพอ
โอเคครับโอเค แล้ว ความสามารถพิเศษของคุณคืออะไรครับ
ฉันพูดได้สิบเจ็ดภาษาค่ะ
พูดได้สิบเจ็ดภาษา
อันที่จริงการพูดได้สิบเจ็ดภาษาของฉันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วก็ธรรมดามากเลยนะคะ และปมด้อยของฉันคืออะไรรู้ไหมคะ ปมด้อยของฉันเนี่ยคือฉันเป็นคนที่ขยันมากค่ะ
คุณไมค์ครับ คุณเก่งมากเลยครับเก่งเกินไปแล้วครับ งั้น คุณออกมาได้แล้วครับ เชิญครับ คนบ้าอะไรวะ พูดได้สิบเจ็ดภาษา แค่ภาษาเดียวเนี่ย กูก็จะไม่ไหวละ คนต่อไปเชิญครับ คุณเชอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณจะมาสมัครตำแหน่งอะไรนะครับ
เลขาค่ะ ตอนแรกฉันจะมาสมัครตำแหน่งผู้จัดการ แต่ว่าตำแหน่งนี้ไม่ว่าง ฉันก็เลยมาสมัครเลขาแทนค่ะ
จากประวัติการทำงานของคุณแล้วเนี่ย ประวัติของคุณ ค่อนข้างธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลย
ค่ะค่ะ
แล้ว ความสามารถพิเศษของคุณคืออะไรครับ
ความสามารถพิเศษเหรอคะ เอ่อ ความสามารถพิเศษ เอ่อ คือ เอ่อ ร้องหมอลำค่ะ
ฮะ คุณจะบอกว่า ความสามารถพิเศษของคุณ คือร้องหมอลำเหรอครับ
ใช่ค่ะ ร้องหมอลำ
โอเคครับ งั้น คุณลองร้องหมอลำให้ผมฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ขออนุญาตวางกระเป๋านะคะ พอดีมันมีมีท่านะคะ <coughs> เริ่มแล้วนะคะ <coughs> แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือคักหลายแทนเนาะอาย สั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว สั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว กางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แทนเนาะ โอ้ โอ้ละนาย
โอโอ โอเคครับโอเคครับ งั้นเดี๋ยว ผมขอประชุมรวมนะครับ คุณอันครับ เชิญครับ
ค่ะผู้จัดการ
คุณอันครับเดี๋ยว คุณเอาคนที่สมัครงานทั้งหมดวันนี้ เข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอประกาศ คนที่ผมจะรับเข้ามาทำงานในบริษัทนี้ นั่นก็คือ คุณเชอรี่ครับ
อะไรนะคะ
เอ่อ คุณผู้จัดการคะ คุณผู้จัดการบอกว่าเลือก
คุณเชอครับ ผมเลือกคุณเชอ
เออ
เอ่อฉันขอทราบเหตุผลได้ไหมคะ
เพราะว่าคุณเชอ ร้องหมอลำได้ครับ
ฮะ เอิม เดี๋ยวก่อนนะคะ ไอคนร้องหมอลำเนี่ยนะคะที่ผ่าน แล้วเมื่อกี้ที่ฉันลงทุนไปล่ะคะ
กระโปรงของคุณมันขึ้นสูง ผมเลยเชื่อลงให้ เพราะมันจะเห็นกางเกงในอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันพูดได้สิบเจ็ดภาษา ทำงานออกแบบได้
ครับ ผมชอบคุณเชอเพราะคุณเชอร้องหมอลำได้ครับ
นี่ คุณผู้จัดการเล่นตลกอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ตลกครับ คุณเชอครับ ไหนคุณลองร้องหมอลำให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ <coughs> แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งโตมาดแมนหุ่น
เออแค่ร้องหมอลำได้แค่เนี้ย
แล้วพวกคุณสองคน ร้องหมอลำได้ไหมล่ะครับ ก็นั่นไงครับ พวกคุณสองคนร้องไม่ได้ งั้นก็เชิญครับกลับบ้านไปได้แล้วครับ ยินดีให้ร่วมงานนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เอ่อ <coughs> ร้องเลยนะคะ แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก สิบบ่หูดมาโชว์คือคักหลายแผ่นน้องอายสร้างบ่อยาก